สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณแต้มรวมนะคะสองตัวบนนะคะ เทียบชน สี่สูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ แต้มรวมนะคะสองตัวบนนะคะงวดที่แล้วนะคะเทียบชนนะคะสี่สูตรนะคะเราได้ตัวชนนะคะที่หนึ่งห้าศูนย์นะคะ ชนสามสูตรนะคะเก้าหกนะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์นะคะ เก้าเจ็ดนะคะแต้มสองตัวบนนะคะก็คือ เอาสิบกับหน่วยนะคะบวกกันนะคะเก้าบวกเจ็ดนะคะเท่ากับแต้มหกนะคะ ก็เข้ามานะคะตัวที่ชนสามสูตรนะคะแอดไม่ได้เลือกหกมานะคะเพราะว่า อ่าแอดยึดนะคะตามสูตรคู่คี่ด้วยนะคะมันก็เลยไม่ได้เลือกหกมาเป็นตัวรองนะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยจะมีนะคะทั้งหมดนะคะสามสูตรเก่านะคะก็คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สามแล้วก็สูตรที่สี่นะคะแล้วก็จะมีสูตรใหม่ให้เพื่อนๆนะคะอีกหนึ่งสูตรนะคะ ส่วนแต้มดับของเรานะคะแต้มดับก็ ยังคงนะคะดับผ่านฉลุยนะคะ มากี่งวดแล้วมา แต้มดับนะคะ งวดที่ผ่านมา ห้าสูตรดับที่เก้าเจ็ดแปดผลรางวัลนะคะออกมาที่ ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะแต้มหกนะคะก็ดับผ่านนะคะ ดับผ่านมานะคะตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์ก็ดับผ่าน เก้าห้าหนึ่งนะคะก็ดับผ่านนะคะ สามงวดแล้วนะคะที่ดับผ่านนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาตามต่อ แต้มดับนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูจากแต้มก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรเก่านะคะสถิติห้าสิบงวดสูตรนี้ลงมานะคะ สองงวดแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มหนึ่งสองห้าหกแปดศูนย์ ผลรางวัลออกมาที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะเข้ามาที่แต้มหก สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้งหลักพันร้อยบนหน่วยบน หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะคะเราจะได้แต้มรวมนะคะส่งตัวบนในสูตรที่หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูสูตรที่สองนะคะสถิตินะคะสี่สิบหกงวดนะคะ งวดที่ผ่านมาเด่นได้แต้มเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะคะผลรางวัลออกมา ที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะเข้ามาที่แต้มหก สูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพันสามครั้งร้อยบนสองครั้งหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่แปด ห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกหนึ่ง เท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวบนนะคะในสูตรที่สองนะคะแต้มเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามสถิตินะคะห้าสิบสองงวด งวดที่ผ่านมาเด่นที่แต้มเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกนะคะ ผลรางวัลออกมาที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะเข้ามาที่แต้มหก สูตรเราจะใช้หลักหมื่นสองครั้งร้อยบนหน่วยบนสิบล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่แปด ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกแปดนะคะเท่ากับศูนย์นะคะ ลืมบวกค่าที่นะคะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสามนะคะเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะ เราจะได้นะแต้มรวมสองตัวบนนะคะในสูตรที่ สามนะคะศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด สูตรที่สี่นะคะสถิติห้าสิบเอ็ดงวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สามเจ็ดนะคะเด่นแต้มหกแปดศูนย์หนึ่งสองสามนะคะเข้ามาแต้มศูนย์ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มศูนย์สองสี่นะคะห้าหกเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะเข้ามาที่แต้มหกเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรเลยใช้หลักพันบวกสิบบนห้าครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่ง บวกใหม่นะคะหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้า เท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวบนนะคะในสูตรที่สี่นะคะเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามสี่ ครบแล้วนะคะทั้งสี่สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะศูนย์มีสองสูตรนะคะหนึ่งนะคะ หนึ่งมีสามสูตรนะคะสี่ สี่ก็มีสามสูตรนะคะห้า มีสูตรเดียวนะคะเจ็ด เก้า เก้ามีสามสูตรนะคะแปด สองมีสามสูตรนะคะ สาม ตัวที่ชนนะคะสี่สูตรนะคะมีตัวเดียวนะคะแต้มเดียวนะคะก็คือแต้มเจ็ด ส่วนชนนะคะ อ่าสามสูตรนะคะค่อนข้างเยอะนะคะ มีที่แต้มหนึ่ง แต้มสี่นะคะ แต้มเก้า แต้มสอง แล้วก็แต้มสามนะคะ ชนสี่สูตรนะคะมีแต้มเจ็ดแต้มเดียวนะคะส่วนชนสามสูตรนะคะมีแต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มเก้า แต้มสองแล้วก็แต้มสามนะคะเสร็จแล้วเรามา ใช้นะคะแต้มดับนะคะสองตัวบนนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะจะดับผ่านเป็นงวดที่สี่ไหมเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสองงวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน สิบล่างหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกครั้งที่สอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสองนะคะเท่ากับศูนย์นะคะดับที่แต้มศูนย์ สูตรที่สองดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบเอ็ดงวดสูตรเราใช้หลักพัน ร้อยบนสามครั้งหน่วยบนสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งและบวกครั้งที่เก้า หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ดับที่แต้มศูนย์ สูตรที่สามดับมาแล้วสองร้อยหกสิบห้างวด สูตรเราใช้หลักหมื่นสามครั้ง หลักพันร้อยบนสองครั้งสิบบนหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง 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 สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะเท่ากับหกนะคะ ดับที่แต้มหก สูตรที่สี่นะคะดับมาแล้วสองร้อยสิบสามงวด สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกครั้งที่สาม สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามนะคะเท่ากับสามดับที่แต้มสาม สูตรที่ห้าดับมาแล้วสองร้อยสิบห้างวด สูตรเราใช้ร้อยบนสองครั้งหน่วยบน สิบล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง และบวกข้างที่สอง ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะเท่ากับสองนะคะ ดับที่สองนะคะครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรเก่าของเรานะคะ ดับที่ศูนย์นะคะชนกันสองสูตรดับที่หกดับที่สามแล้วก็ดับที่สองนะคะสำหรับดับนะคะแต้มรวมนะคะสองตัวบนนะคะ ดับแต้มศูนย์แต้มหกนะคะแต้มสามนะคะแล้วก็แต้มสองนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเสร็จแล้วนะเรามาดูตัวที่เราทำการเทียบชนเมื่อกี้นี้นะคะ แต้มเจ็ดนะคะไม่ได้ติดแต้มดับนะหนึ่งสี่เก้านะคะไม่ได้ติดแต้มดับนะแต่ว่าแต้มสองกับแต้มสามนะคะเขาติดแต้มดับนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ย ตัวเด่นนะคะก็จะมีตัวเดียวนะคะก็คือแต้มเจ็ด ส่วนตัวรองนะคะก็จะ รองที่หนึ่งสี่เก้าแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบแต้มสองกับแต้มสามนะคะก็เลือกพิจารณาเอานะคะแต่ว่า อ่าเขาติดดับนะแอร์ก็ไม่ได้เลือกมานะคะ เด่นสุดนะคะก็จะเป็นแต้มเจ็ดแบบนี้นะคะสรุปนะคะแต้มรวมสองตัวบนนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะเด่นที่สุดนะคะก็คือแต้มเจ็ดนะคะส่วนตัวรองนะคะก็คือแต้มหนึ่งสี่เก้านะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ แต้มเจ็ดนะคะจะมีที่เจ็ดศูนย์หนึ่งหกนะคะห้าสองสามสี่นะคะแล้วก็เก้าแปด แต้มหนึ่งจะมีหนึ่งศูนย์เก้าสองสามแปดเจ็ดสี่ห้าหกแต้มเก้าจะมีเก้าศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดสองสามหกห้าสี่แต้มสี่จะมีศูนย์สี่หนึ่งสามสองสองห้าเก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดนะคะเพื่อนๆชอบนะคะแต้มรวมสองตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ